ตอนนี้เขา น่าจะโดนอุ้มกันละ
ไอ้คุณกับคู่รักของเขาที่หายไป
ถูก
โอ้ยยังไม่รอดเหรอ ไอ้คุณไร้ฟางไม่คุณไร้ฟางคุณไร้กา
ปื้ม ปื้ม วิ่งไม่ทันกูวิ่งไม่ทันกูจับมึงไม่ได้
อีเดนเล่นยกคุณยกรถจะชนกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหุ่นไร้กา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 
ควายกูหายอีกแล้ว
เนี่ย
ขายเลย
หมดแล้ว
เราหลุดเกลี้ยงแล้วว่ะ
ขายเลยใช่ปะ
วิ่ง
ขาย
เอาไป
แล้วนะ
เลยครับขายเลยครับหมด
เลย
ไปเลย
แล้วหมดแล้ว
เปิดผมวิ่งกลับเอง
ไปรอให้รถแล้วกัน
เดี๋ยวเราเล็กอยู่ไหนไปไปเขาจะกลับบ้านไปแล้วไป ไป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 
ไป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 
ไปไปไป
เอ้ยครบตี้ว่ะวันนี้
ครบตี้วันนะ
อย่า จัดอะ เออมันต้องมีดิ
อยาก
รอบสามมันเป็นลูกซอง
อยากลูกซองเลย
โหเชียร์ด่านนี้แหละ
ทูสวันมาทู
เนี่ยยังไม่ยังไม่เคยเล่นลูกซองเลยอ่ะเนี่ย
ซอง รถเข็นสองอันเอาเลยครับ
ทำไมเล็กเลือดแค่นั้นน่ะเล็กไม่ได้อัพหรอ
กดแล้วอ่ะสงสัยกดไม่ทัน
เออก็
กดไม่เร็วพอ
เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ เขามีของ
นั่นน่ะสิ
มีของอยู่มองนี่ มันคือยัง
อ่ะทำไมกูบอกเห็น
อ้อ
คุณชนกครับ
เอียงครับเอียงครับ
คนมีสเต็งช่วยไปยกไปยกกิฟฟินหน่อยครับ
มีของใหญ่ โยนี่
โอ้ ดาบ Excalibur
กูจะเอามันออกไปยังไง
เอาปักเข้าไปในรถเข็นน่ะ ได้ปะ
จะดึงมาก่อนดึงมาก่อน เดี๋ยวเออเออ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปยกหน้าให้ เอาหน้าปักเข้าไปในรถเข็น
โอเค เออ
เออ ช่วยหน่อยเออ
อ่ะ ได้ยัง คิม
เออ เอา เอามันพาดไว้บนไอ้นี่หน่อย
คิดคิดไม่คิด
เออ
พี่มันระดับเซียนเนาะ
เย็นจริงพี่ โอเค เข้าไปเลย ชนเข้าไปเลย
เจ๊
หัวไอครีมมา
เออ อันนี้โอ๊ยยกไม่ขึ้นช่วยยกหน่อย
กูช่วยอยู่
จะขายเลยปะจะขายเลยปะ
ขายเลยแหละ ให้ไอครีมมันเกิดก่อน
โอเค
ของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
ไปด้วย
มึงมึงยกตังค์มึงยกตังค์เดี๋ยวกูยกอัน
ครับวันนี้เรามีต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วย
แล้วนี่กูรอกูรออยู่ตรงไหน
บางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วย แต่ไม่รู้ว่า
มึงมีของ
เกือบละ
เฉาก๊วยนั้นเขาทำมาจากอะไร
ขายปะ
โอ้
กูเปล่า
ยกมายกมา เฮ้ย นี่อะไรนะ
แล้วแล้ว
กินยาอยู่ไหน
แล้วลูกกิฟฟิตยาวไงแล้วลูกกิฟฟิตเอาไง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขายรอบต่อไป
ไปอีกที่ก็ได้มั้ง เออเดี๋ยวเข้าไปอีกที่ แล้วสีสีชมพูไปไหนอะ
สีภูสีภูใคร
ขายได้ปะ
ขายเลยก็ได้แล้วคลิปไปไหนแล้วอ่ะกูกูกูไม่ได้ยินเสียงเอาตายห่าไปแล้ว
อีอี ต้องยกถุงเงินให้หน่อย มึงยกถุงเงินเข้ามาให้หน่อย
ได้ใส่เข้าไปเลย ทันยังไงก็ยกทันชิวๆมันรถมันเกินนะเนี่ย
ไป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 ช่วยกัน
ไปทางนี้ก็ได้
ขับรถ
โอ้ย
กูจะไม่เจออะไรใช่ปะ
<gasps> จ้า
มิชลิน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 
เดินขึ้นบันไดไปแล้ว มันเห็นแล้ว
แล้วคนที่มีสเต็งผิดแล้ว
โอ้
อะไร
ตัวยาวไอ้ครีม
ไม่ชี้ไม่ชี้ไม่ชี้
จัดการมึงจัดการมันเลย
คนหนึ่งคนห้าว ปวดเยี่ยว มันใกล้แล้วค่ะ ไอ้เยอะ
ไม่ไหวแล้วปวดฉี่เออเออมิมิชิริน
จริง
ตรงนู้นตรงนู้น
กูว่ามึงปล่อยกิฟฟินหน่อยไหมปล่อยวาง
ไปอ่ะ
I have a pen. I have an apple. Uh, apple pen.
มันไปแล้วมันไปแล้ว
I have a pen. I have pineapple.
ตุยไปสองรอบแหละเอง
Uh, pineapple pen.
เดี๋ยวผมแอบอยู่ตรงเนี้ย
Apple pen.
เฮงๆเลยโอ้เฮงสุดเลย
ได้เวลายกกิฟฟินแล้ว
มันต้องมีคนดูต้นทางนะ
กูดู เออเออ
อ๋อพี่คอยาวผีตัวใหญ่ผีตัวใหญ่
ไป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 นี่นี่ข้างหลังเด็กข้างหลังเด็กข้างหลังเด็ก
เอาก็จะ
เอาเข้าไปข้างในค่ะเอาเข้าไปข้างใน เต็ง ขายเลยขายเลย
ไปเราจะได้เกิดกันแล้ว
โอ้ย
เกิดปุ๊บกูเตรียมวิ่งอ่ะเกิดปุ๊บ
ตัว
ได้
เตรียมวิ่งเลย
อะไรอ่ะ
ไป
มาเจอกันที่ปลายฟากฟ้าเจอกัน
ออกอยู่ไหน
โม
ที่ปลายทางขุนโชติ
โอ้
ไม่โดนใช่ไหม
ไม่โดน
โน อย่าเอาผมไปเป็นจำเลยของผีเลย
ไปไป
กูมาแล้วปะปะ เสียงอะไร มีใครคิดหรือเปล่าลองเด็กผีนะ
ทำคนไม่อาจมีชีวิตรอดกลับไปที่รถกับท่านได้
เนี่ยอ๋อไอ้ที่มันกรีดที่เพราะมือเพราะมึงนี่เอง
ไอ้เหี้ยมันตีกูตั้งสามรอบด้วยได้โคตรเยอะอะ
เฮ้ยระวังมิชลินมิชลิน
อ้าวสรุปไม่มีใครบอกมันเหรอ
กูนี่แหละเอาหัวมึงไป
อ๋อ โอเค
เจีย
ถูกปะเออ
กูมาแล้ว
Oh my gosh.
ไปเลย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  อ้อยอ้อย เสียงอะไร
โอ้
โอ้ย
โอ้ ขอโทษ
ใครก็ได้สเต็กคีไปช่วยยกหน่อย
ยกเงินให้ดูยกเงินให้
ในนี้มีของอีกอะ
ได้ โอเค
เฮ้ย
กิน เอ้า เอ้า เออโอเค
โอ้ยไอ้
ว่าปล่อยแมงมาตรงนั้นแหละเนี่ย
เออ
ทีมเวิร์กที่ดี
ไอ้ทีมมาทำรถรถตกหลุมไปเนี่ย
เอเลี่ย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 
เอ้ยเนี่ยเราปืนปืนกูมีปืนกูมีปืน
กูมีสเตรง
คนป่ามีปืน
หน้าประตูหน้าประตู หน้าประตูหน้าประตู
คนคนป่ามีปืนคนป่ามีปืนไม่โดนไม่โดนไม่โดนได้แล้วโดนเคาะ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 
ได้แล้วได้แล้ว
เออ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 
โอ้
เออ
เออ
มาเทมาดูปืนเท หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย
ยกยิงยิงอ้าวโดนทีโดนทียิงกูยิงแล้วส่งยัดกูยัดกูยัดอยู่
เออ
เย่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 
ไม่เอากล่องแนวตั้งเหรอ เฮ้ยตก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 
กูไอ้ ช่างมันไอ้ของที่นั่นเลยอะคีมันเห็นเข้ามาไม่ได้หรอก แค่สองหมื่นกว่าบาทที่มึงยกเงินไปได้ไหม ยกเงินไปที
เฮ้ยหัวระเบิดมานี่
โยนลงไปโยนลงไปโยนลงไป
เอ้ยกูจะโยนตัวเองลงไป
เฮ้ยไม่ลง อ้าวเฮียไม่ลงเงิน
<laughs> มันไม่มีปัญญาเดินมาหรอก
อ๋อก็เดินมาถึงอยู่นะ ตัวมันป่า
เอ้ย
อ้าว
ลูกตาลูกตาอ๋อโทษโทษโทษลูกตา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 
แค่นี้แหละมาอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยสรุปกูวิ่งตกอีก
เอาไปไปไปแผ่นไม้ไอ้ขวาแล้วก็ซ้ายมึงอย่าเอาตรงกลาง
เอ้ย เอาไปดีครับ
ตรงกลางแม่ง
ถ้าได้เสียงใครอุ้ย
อ้าว
เอ้า
ไอ้เหี้ยตาย
เอาเอา ให้มาถึงหวยคีมไปทีกูพี่โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ย
เอาอะ จบพอดี
มันมา
ไปเลย
มันมาจากไหนวะ
เฮ้ยไปแล้ว
ไปเลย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 
ไปเลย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 
คุณปุณคือโดนนมเคาะก็ตูมแล้ว
ก็ตุ๋ยแล้วเหลือหนึ่งอะ แต่บ้า
จังหวะโคตรแย่เลยคือทุกคนเกิดส่วนฉันดับ
ต้องระวังนม ต้องระวังนม
เฮ้ยคนขับรถดีลายสัสเฮ้ยนี่ตามรถนี่ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่า
โอ้มาทั้งหมดอ่ะเฮีย